สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ สาวบุรีรัมย์สาวอีสานในประเทศสวีเดนนะคะ ก็เป็นสาวบ้านนาคนหนึ่งค่ะ คือหลายๆท่านคงติดตามคลิปของวันมาเยอะแล้วนะคะ รูปแบบการใช้ชีวิตของวันก็จะไม่เหมือนใคร และรูปแบบของใครๆก็จะไม่เหมือนวันด้วยจ้า หลายๆคนคงจะรู้จักกันมาแล้วนะคะ ส่วนพี่ๆน้องๆที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็ติดตามชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ วันเป็นสาวบุรีรัมย์ค่ะ ที่มาอยู่ในประเทศสวีเดน อาหารการกินส่วนใหญ่ของวันนะคะ จะเน้นอาหารอีสานแบบอาหารอีสาน สไตล์ลาวเขมรบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งมันจะ mix แล้วเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ วันได้ดูคลิปของหมอบ้านนาพาม่วนค่ะ เขาไปกินแกงอ่อมไซแตก อุ๊ย พูดแล้วเปรี้ยวปากมากๆเลย คือแกงอ่อมที่แบบ ชาวไร่ชาวนาตามวิถีอีสานเขาไปดักไซค่ะ คือมีตัวไซไปดัก สัตว์น้ำที่อยู่ตามไร่ตามนานะคะ ก็จะมีกุ้งหอยปูปลาหลายๆชนิดรวมกัน คือแบบนี้นะวันเคยกินตอนที่พ่อวันยังมีชีวิตอยู่นะคะ คุณพ่อเสียไปนานแล้วค่ะ เกือบ 20 ปีแล้วค่ะ
แกงอ่อมไส้แตกนะครับผม แกงอ่อมไส้แตกนะครับผม นี่ก็โอ้ ยังที่มันติดอยู่ในไส้เนี่ยทุกอย่างเลยครับอยู่ในนี้ โอ้หอมปลาร้าห่วยๆเลยครับผม
ชนิดรวมกันคือแบบนี้นะวันเคยกินตอนที่พ่อวันยังมีชีวิตอยู่นะคะ คุณพ่อเสียไปนานแล้วค่ะ เกือบ 20 ปีแล้วค่ะ แต่วันก็เติบโตมาในวิถีชีวิตแบบลูกชาวนาที่พ่อเขาก็จะไปหาอาหารตามไร่นามา แล้วพ่อก็จะทำอาหารประมาณนั้นค่ะ ซึ่งอาหารแบบนั้นนะวันชอบมากๆ เห็นแล้วแบบมันเปรี้ยวปากแล้วก็คิดถึงพ่อด้วยวันก็เลยอยากจะทำแบบคล้ายๆกับที่หมอวริศทำนะคะ หมอบ้านนาพาม่วนค่ะ ขอบคุณสูตรด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันจะลองทำเท่าที่อุปกรณ์เรามีคือไซแตกไม่ได้เลยค่ะ คือแบบน้ำลายมันไหลเลยค่ะ นี่ค่ะวันได้ปลา วันไปหาซื้อปลานะคะ มันเป็นปลา คล้ายๆกับ คือเหมือนกับปลาญี่ปุ่นนะคะ หน้าตาเหมือนปลาญี่ปุ่น เป็นปลาตัวเล็กไข่เต็มท้องเลยนะคะ ไม่แพงจ้า 1.5 กิโล 59 60 โครน 180 บาทค่ะ 1 กิโล 1 กิโลครึ่ง 180 บาท วันแบ่งเป็นถุงเล็กๆ แบบนี้เอาไว้แกงได้ 4 ครั้งนะคะ 180 บาท ครั้งนี้ 40 บาท นี่คือปลา 40 บาท โอ้ย กินง่ายๆ รับรอง อยู่สวีเดนกินอาหารอีสานได้ไม่เปลืองนะคะ แล้วทีนี้วันก็ได้กุ้งมาค่ะ กุ้งนะคะ ก็จะมาทำแบบอาหารฝรั่งไซแตกค่ะ พร้อมๆกับวันจะเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังนะคะ มีน้องคนหนึ่งค่ะ ที่เพิ่งมาดูคลิปวันนะคะ แล้วน้องเขาก็บอกว่าประทับใจมากๆที่เห็นวันเล่าชีวิตของผู้หญิงไทยอีกสไตล์หนึ่งที่มาอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ แล้วน้องเขาถามว่าอยากให้พี่เล่าให้ฟังว่าที่ทะเลที่นี่นะคะ ที่แม่น้ำที่นี่มีอะไรบ้างให้เก็บกิน เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันทำกับข้าวไปด้วย แล้ววันเล่าให้ฟังไปด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆห้ามพลาด ถ้าอยากรู้ว่าทะเลหรือมหาสมุทรหรือทะเลสาบที่ประเทศสวีเดน มีอะไรบ้างให้เรากินได้นะคะ ตามไปชมตามไปฟังแล้วก็ไปดูวิธีการทำอ่อมไซแตกแบบหมอวริศหมอบ้านนาพาม่วนนะคะ ใครอยากดูอ่อมไซแตกต้นฉบับที่หมอวริศไปกินมานะคะ อร่อยมากๆแซ่บมากๆ กดในลิงก์ช่องได้เลยนะคะ วันวางลิงก์ช่องไว้ให้ตรงชื่อคลิปแล้วจ้า กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วเราไปดูวิธีการทำอ่อมไซแตกสไตล์มาดามบ้านนาสวีเดนกันจ้า เมนูวันนี้อ่อมไซแตกค่ะ ไซสวีเดนนะคะ ดักปลาสวีเดนค่ะ นี่นะคะ ดูวิธีการทำแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะว่าสวีเดนอาหารทะเลหรืออาหารทางทะเลสาบและมหาสมุทรมีอะไรกินบ้างนะคะ พี่ๆน้องๆอย่าพลาด ห้ามพลาด ดูวิธีการทำอ่อมไปด้วยกัน แล้วก็ฟังเรื่องราวธรรมชาติสวีเดนด้วยกันนะคะ ในขณะที่วันเตรียมของนะคะ วันก็จะเล่าให้ฟังไปด้วยค่ะตำเครื่องแกงไปด้วยนะคะ ขอแบบเผ็ดๆแรงๆจ้า พริกแห้ง 1 กำเลยค่ะ พริกสดแพงมากกินพริกแห้งตลอดนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบคือของแช่แข็งเรานั่นเองค่ะข่านะคะ ข่าแช่แข็งมาจากประเทศไทยค่ะ อันนี้พี่คนไทยเอามาฝากนะคะ เพราะว่าของวันตากแห้งมาหมดแล้วจ้า นี่นะคะค่ะ มันแกงอ่อมนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยนะคะขออนุญาตใช้มีดบุบๆแกะแกะแงะแงะวันไม่ได้กลับเมืองไทยมา 2 ปีแล้วค่ะ พี่เขามาเขาก็เอามาฝาก คนไทยที่นี่ใจดีแบบนี้นะคะ มีของมาฝากกันตลอดนะคะ ข่าพริกแห้งนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ ใบมะกรูดของวัน อันนี้เป็นใบมะกรูดแห้งนะคะ อันนี้ฝากมาจากเมืองไทย เดี๋ยวค่อยใส่สุดท้าย เพราะว่าโขลกไปแล้วมันจะแหลกมากๆค่ะ ทีนี้นะคะ ในขณะที่เตรียมเครื่อง ตะไคร้ก่อนเลย วันก็จะเล่าให้ฟังค่ะ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ ลักษณะภูมิประเทศของเขา ลักษณะยาวๆเหมือนภาคใต้บ้านเราค่ะ แล้วทีนี้นะคะ อีกฟากหนึ่งติดประเทศนอร์เวย์ อีกฟากหนึ่งจะติดทะเลมหาสมุทร นอร์ทซีนั่นเองนะคะ หรือทะเลเหนือค่ะ ที่อยู่ติดขั้วโลกเหนือนะคะ ตอนเหนือของสวีเดนนะ จะเป็น ประเทศเมืองที่มีน้ำแข็งตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ชื่อว่ากิรูนานะคะ วันเคยไปมาครั้งหนึ่งค่ะ ในโซนตอนเหนือของสวีเดนนะคะ ก็จะติดกับประเทศฟินแลนด์ค่ะ ฟินแลนด์ที่แบบ หิมะยาวนานมาก แล้วก็หนาวมาก เวลาหิมะตกทีนะคะ สูงท่วมรถเลยค่ะ ใส่ตะไคร้เยอะๆนะคะ แล้วก็ ส่วนในตัวเมืองที่ติดทะเลนะคะ ทะเลที่สวีเดนมีอะไรบ้าง เกือบทุกที่ที่มีทะเล ก็จะมีกุ้งหอยปูปลาสมบูรณ์มาก เหมือนที่วันเคยพาไปเก็บ หอยนางรมแล้วก็หอยแมงภู่ที่สตรอมสตาร์ดนะคะ ส่วนตัวเมืองที่วันอยู่วันจะเปรียบเทียบให้ฟังกับ ลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทยนะคะ ตัวเมืองที่วันอยู่เนี่ย มันก็อยู่ใกล้ๆกับเมืองที่ติดทะเล แต่ของวันไม่ติดทะเลค่ะ มีแต่ทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบก็คือ น้ำที่มันเป็นน้ำกร่อยค่ะ แล้วก็ เป็นปากทางที่ออกจากทะเลสาบไปไกลพอสมควรเราถึงจะเจอ มหาสมุทรหรือทะเลนะคะ ส่วนโซนนี้ก็คือเป็นทะเลสาบล้วนๆค่ะ แล้วก็ ไม่มีอาหารทะเล คือมันไม่ใช่ทะเลนั่นเองนะคะ ส่วนเมืองที่ติดทะเลก็ต้องขับรถออกไปอีกประมาณ 200-300 กิโลเมตรค่ะ เรียกว่าไกล ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะคะ วันก็คงจะอยู่บุรีรัมย์ละค่ะ แล้วก็ต้อง ขับรถไปทะเลที่จันทบุรีนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ลักษณะเป็นแบบนั้นค่ะ เมืองที่วันอยู่ก็คล้ายๆบุรีรัมย์อย่างนั้นเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราโขลกพริกแกงใส่เกลือด้วยค่ะ แล้วทะเลที่สวีเดนนะคะ อาหารทะเลเขาอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะพี่น้อง คือมันมีทุกอย่างเลย วันยังไม่เคยตกปูตกปลา คือหนึ่งวันเป็นลูกชาวนาที่ตกปลาไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวขอโขลกพริกแกงก่อนนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ สะเทือนไหมคะ เสร็จแล้วจ้า วันใช้วิธีการโขลกหยาบๆนะคะ นี่แหละค่ะสูตรพริกแกงอ่อม โอ้ยลืมใส่กะปิจ้าพี่น้อง งั้นเราก็ต้องเอา กะปิไปใส่ตอนผัดนะคะ ต้องห้ามลืมเลยเนาะกะปิ นี่แหละค่ะ ได้พริกแกงแล้วนะคะ พริกมากกว่าปลาค่ะ ทีนี้วันก็จะเล่าให้ฟังต่อนะคะว่า ทำไมวันถึงบอกว่า <laughs> วันเป็นลูกชาวนาแปลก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 อยู่นิดนึง ตอนที่พ่อวันยังไม่เสียชีวิตนะคะ พ่อจะเป็นคนที่ทำปลาให้ลูกกินค่ะ เพราะว่าวันนะคะเป็นลูกสาวคนโตที่ทำปลาไม่เป็น แล้วก็ <laughs> วันแพ้กลิ่นคาวปลาค่ะ วันจะอาเจียนจะอ้วกตลอดเลย พ่อก็เลยไม่เคยให้ทำพ่อกับแม่เลยไม่เคยให้ลูกคนนี้นะคะฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าปูฆ่าปลาอะไรแบบนี้เลยค่ะ วันเลยโตมาแบบนั้นนะคะ พอโตมาสักหน่อยก็มีน้องชายหน้าที่การฆ่าสัตว์ต่างๆ พวกเนี้ย ก็เลยกลายเป็นของลูกผู้ชายไปซะเลยค่ะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ วันก็ทำไม่เป็นจ้า วันทำปลาไม่เป็นนะคะ วันก็จะแบบ อ้วกอะค่ะ แต่กินนะคะ ถ้าสุกแล้วกินค่ะ ไม่รู้ว่าทำไม่เป็นหรือขี้เกียจอันนี้ก็ <laughs> ยังแยกตัวเองไม่ออกนะคะ วันทำไม่ได้ค่ะ คือตอนนี้นะคะ มาลองทำเองบ้างนิดหน่อยค่ะ ก็ยังอาเจียนนะคะ วันต้องใส่หน้ากากใส่ผ้าปิดจมูกไว้เลยจ้า คือเป็นจริตแบบนั้นเลยจ้ะ ทีนี้แต่วันก็จะเตรียมผักไปด้วยนะคะ วันก็เลยทำไม่เป็นค่ะ ก็เลยตกปลาไม่เป็นนะคะ ตกปลาฆ่าปลาไม่เป็นค่ะ ซื้อกินอย่างเดียวเลยจ้า ปลาวันนี้ก็ซื้อกิน ส่วนพี่ๆน้องๆที่เขาแบบมีวิชาติดตัวมานะคะ แบบ เรียกว่าอะไรล่ะ ตกปลาตกเบ็ดตกหว่านแหอะไรเป็นนะ เขาเอามาทำเป็นอาชีพกันเลยค่ะ ตกปลาขายอะไรแบบนี้เลยวันนะ ตอนที่วันทำงานที่นอร์เวย์วันก็ซื้อกินค่ะ มีพี่ๆคนไทยที่เขาว่างงานไม่มีงานทำเขาก็จะหารายได้ช่วงซัมเมอร์ค่ะ เขาไปตกปูนะคะ คล้ายๆกับ ปูดำที่เขาดองใส่ส้มตำนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็จะอยู่ติดแบบชายทะเล บ้านวันไม่มีทะเลวันก็ไม่มีปูแบบนั้นนะคะ แล้วก็ อันนี้คือผักที่เราจะอ่อมนะคะ ผักเราก็จะดูไฮโซนิดนึงค่ะ เพราะว่า ผักไทยแพงเราก็กินผักฝรั่งนะคะ ทีนี้เขาก็ตกมาขายค่ะ วันเคยทำคลิปแกงอ่อมปูไว้ด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆลองไปดูปูแบบนั้นเลยค่ะ เฮ้ย ไม่น่าจะมีในช่องนี้ <laughs> น่าจะมีคลิปนานแล้วนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ มันเป็นอ่อมที่ไม่มีปูเสียดายเสียดาย แต่วันน่ะมีปูดองนะคะ วันจะใส่ปูดองให้มันเป็นกลิ่นปูค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เขาก็ มีปลา พูดถึงปลาทะเลก่อนนะคะ กินได้ทุกชนิดเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีช่วงเทศกาลที่ให้เราตกปลาได้นะคะ ส่วนเทศกาลแบบที่ปลาวางไข่เขาก็จะไม่ให้เราตกค่ะ แต่นั่นนะคะเหมือนที่เล่าให้ฟังวันไม่เคยตกปลานะคะ อันนี้กำลังลอก ซาลารี่ค่ะ แล้วก็ มีตั้งแต่ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ที่เยอะมากๆในโซนนี้นะคะ สวีเดนและนอร์เวย์ก็คือปลาโทสเนื้อสีขาวที่วันเคยทำกับข้าวให้กินแล้วนะคะ แล้วก็ปลาแซลมอนค่ะ คือปลาแซลมอนเนี่ยเยอะมากๆในแบบทะเลเหนือที่มันสูงๆขึ้นไปทางตอนเหนือนะคะ แล้วก็ เขาก็จะไปตกไปกันมาขายค่ะ ส่วนกุ้งแบบนี้นะคะ เยอะมากๆ คือคนที่เขามีเรือที่ลากเอานะคะ กุ้งแบบนี้ เขาก็จะไปทะเลแล้วก็ในเรือของเขานะคะ จะมีที่ต้มกุ้งมาแล้วค่ะ พอลากเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้ม เดี๋ยวนะคะ แกะไม่ออก แล้วก็ ต้มแล้วก็น็อกน้ำแข็งไว้เลยค่ะ บนเรือที่เขาหาปูหากุ้งขายนะคะ จะมีเครื่องต้มแล้วก็มีเครื่องทำน้ำแข็งแบบอัดน็อกมาจากทะเลเลยค่ะ มันกุ้งกับปูมันก็เลยจะสดมาก แล้วก็มีกุ้งอลาสก้าหรือเขาเรียกว่าปูอลาสก้าค่ะ ตัวใหญ่ๆนะคะ จะมีเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารทะเลของเขานะ เยอะมากจริงๆค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันลงคลิปสตอมสตาร์ดเมืองที่ติดชายทะเลที่วันเคยไปอยู่มานะคะ เขาก็จะ พี่ๆน้องๆที่มีเรือสามีทำประมงพวกนี้จะเอากุ้งเอาปูเอาหอยมาแจก คนที่ไม่มีทะเล คนที่ไม่มีเรือกินนะคะ วันก็ได้รับอานิสงส์ตรงนั้นด้วยจ้า เรามาล้างผักกันค่ะ ผักที่ใส่อ่อมก็จะแบ่งออกเป็นผักที่สุกยากสุกง่ายตามกันไปนะคะ อันนี้ก็ใส่แทน ผักชีก็มีนะคะ อยู่ในช่องฟิต หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้แล้ว อันนี้มันจะทำเป็นผักชิ้นใหญ่ๆที่เราได้เคี้ยวได้กินกันค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะคะ รอฟังนะจ๊ะ ทีนี้นะคะปลาแซลมอนเนี่ยถือว่าเป็นปลาส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศนอร์เวย์เลย แต่ส่วนสวีเดนก็มีนะคะ แต่ว่านอร์เวย์ก็มีเยอะกว่าล่ะค่ะ ปลาแซลมอนนะคะ ส่วนสาวไทยนะคะที่เขามีสามีที่มี ทำประมงนะคะ ชอบตกปูตกกุ้งนะคะ อย่างน้องสาวสกลระเบอนะคะ วันจะใส่ลิงก์ช่องน้องไว้ด้านล่างนะคะ ลองไปดูค่ะ ช่วงนี้น้องเขากำลังเอาเรือออกแล้วนะคะ ก็จะเห็นวิถีชีวิตของสาวไทย อีกแบบหนึ่งเลยค่ะ อันนั้นคือน้องโสมอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็รู้จักกันใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ แล้ววันก็ทำงานอยู่ประเทศนอร์เวย์ด้วยนะคะ ก็เลยรู้จักจริตเข้ากันค่ะ <laughs> จริตเข้ากัน ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีเลยนะคะ วันกับน้องโสมนะคะ ก็ไปดูวิถีชีวิตแบบนั้นที่ช่องน้องโสมนะคะ ก็จะเห็นรูปแบบน้องโสมนี่มีกิจกรรมให้ดูเยอะเลยค่ะ ส่วนพื้นที่ที่วันอยู่เนี่ยมันมีแต่ทะเลสาบ มันก็จะมีแต่ปลาน้ำจืดค่ะ ซึ่งเขาก็ตกปลากันนะคะ วันนะคะ วันน่ะเป็นคนตกปลาไม่เป็นอย่างเดียวไม่พอค่ะ วันยังได้สามีที่ตกปลาไม่เป็นด้วยค่ะ แล้วก็กลัวเบ็ดกันทั้งคู่นะคะ วันเมื่อก่อนวันตกเบ็ดทำเป็นนะคะ แต่ว่าอยู่นี่คือพอสามีเราทำไม่เป็น มันเหมือนเราไม่มีคนคอยแนะนำอะค่ะ เราจะทำอะไรง่ายๆเหมือนบ้านเราไม่ได้นะคะ เราต้องรู้กฎรู้อะไร รู้วิธีอะไรของเขาอีกเยอะค่ะ มันต้องรู้จริงนะพูดง่ายๆ จะตกปลาก็ต้องมีความรู้พูดง่ายๆนะคะ ซึ่งสามีวันนะก็ไม่มีความรู้วันก็เลยกลายเป็นมนุษย์ที่เก็บเห็ดเก็บผักอย่างเดียวจ้า ส่วนปลาก็ได้แต่มองๆแล้วก็หิวตามเขา อยากกินก็ต้องไปซื้อเอาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราทำไม่เป็นนะคะ เราก็ต้องยอม แล้วก็ส่วนวิถีชีวิตการตกปลานั่นแหละค่ะ ไปตามที่น้องโสมสาวสกลระเบิดได้เลยนะคะทุกคน แล้วทีนี้นะคะ ส่วนของวัน เวลาวันอยากกินวันก็จะไปซื้อเอาเป็นครั้งคราวค่ะ แบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นปลาตัวเล็กวันกำลังงงอยู่ว่าวันจะทำปลาต้องทำไหมนะคะ เดี๋ยววันขออนุญาตเช็คปลาก่อนค่ะ ว่ามันต้องทำอะไรอีกหรือเปล่านะคะ วันไม่ถนัดเรื่องปลานะคะ แต่พอจะเอาไส้เอาพุงออกได้ค่ะ วันลองแงะดูแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆ มันเป็นไข่ล้วนๆเลยค่ะ วันเลยไม่แน่ใจว่าวันต้องเอาอะไรออกไหม ใครเคยทำบอกวันแน่เด้อ วันเป็นคนกินไส้ปลาพุงปลาอยู่แล้วนะคะ ที่ภาคอีสานเราเอามาหมกไส้ปลาที่ร้านปลาตะเพียนที่เขาขายในตลาดสดนะคะ เขาจะแยกไข่และไส้ปลาออกเอามาหมกแซ่บแซ่บจ้ะ เพราะฉะนั้นวันเป็นคนกินขี้ปลาไส้ปลานะคะ วันก็เลยจะแงะดูว่ามันแบบสกปรกไหมนะคะ มันไม่มีไส้สีดำๆเลยนะ มันเป็นไข่ล้วนๆเลยค่ะ เหมือนปลาญี่ปุ่นตัวเล็กๆเลยค่ะ เนี่ยไข่ล้วนๆเลยนะคะ วันก็เลยแงะเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวล้างน้ำค่ะ นี่นะคะ ไม่มีขี้อ่ะพูดง่ายๆนะคะ ส่วนผักอย่างอื่นแกงอ่อมนะคะ พระเอกก็คือต้องมีผักชีลาวจ้ะ ผักชีลาวฝรั่ง <laughs> ดูต้นดูต้นนะคะ วันซื้อแล้ววันแยกต้นเอาไว้ใส่แกงอ่อมค่ะ ใส่เยอะๆเนาะ อุ้ยมันจะล้นปลาจริงๆค่ะ นี่นะคะ ผักเราจ้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาลุยกันจ้า เปิดไฟไปแล้วนะคะ หม้อซะใหญ่กว่าปลาค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะตั้งหม้อ ตอนนี้เปิดไฟแล้วจ้า วันเอากะปิลงไปละลายในน้ำครก น้ำที่เราตำล้างครกแล้วนะคะ แล้วก็เราจะใช้ปู แบบที่เป็นปูกระปุกแบบนี้ค่ะ ใส่ให้มันเป็นกลิ่นปูนะจ๊ะ อันนี้มันเป็นปูดอง ปูดองเค็มนะคะ วันก็จะใช้นิดเดียวค่ะ เพื่อไม่ให้มันเค็มเกินไป ขอใส่ลงไปในพริกแกงเลยแล้วกันค่ะ เอาไปคั่วตั้งแต่ตอนพริกแกงเลยเนาะ ให้มันมีกลิ่นค่ะ มันก็จะเป็นกลิ่นปูดองฉุนๆ เหม็นๆนะคะ แซ่บๆจ้า แซ่บๆ อุ้ยแค่นี้ก็ได้กลิ่นแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวตั้งหม้อให้ร้อนค่ะ ตอนนี้นะคะ วันขอเริ่มด้วย น้ำที่เราล้างครกเลยค่ะ ตอนนี้ฝรั่งข้างบ้านเตรียมเหม็นกันได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีกะปิด้วยจ้า พี่ๆน้องๆค่ะ วันลืมกระเทียมจ้า เอามาบุบแบบนี้ใส่เลยนะคะ ตอนตำเครื่องแกงลืมใส่กระเทียมค่ะ มัวแต่เมา น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ วันก็จะเอาพริกแกงลงไปรวนให้มันหอมค่ะ เริ่มต้นจากพริกแกงดูนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า สมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ กลิ่นกะปิเริ่มโชย หอมมาก เสร็จแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยรสดีค่ะ วันเป็นคนไม่กินผงชูรส แต่ก็หนักรสดีมากเลยนะคะ รสดีก็ผงชูรสข้างในแล้วค่ะ เนี่ยกะประมาณเท่านี้ละค่ะ เดี๋ยวมันจะมีความเค็มของกุ้งออกมาด้วยนะคะ แล้วก็ปูดองของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เน้นเค็มนะคะ กะปิก็เค็มค่ะ ปูดองก็เค็ม กุ้งก็เค็มนะคะ ตอนนี้ <coughs> พริกแกงเริ่มได้กลิ่นแล้วค่ะ วันจะใส่ปลาลงไปค่ะ เนี่ยวันแบ่งไว้กิน4ครั้งนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูทุกเมนูเลยนะคะ นานๆจะได้ซื้อปลา วันนี้ลงทุน 40 บาทจ้า ลงทุนปลา 40 บาท แต่ผักเอาการอยู่ค่ะ ก็เอาปลานะคะ ลงมา <coughs> เผ็ดมากค่ะ กลิ่นเผ็ด ลงมาผัดกับเครื่องแกงนะคะ เห็นไหมคะพี่ๆน้องๆจ๋า อยากให้เห็นเตาค่ะ ขยับกล้องนิดนึง นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พวก เครื่องหอมค่ะ เครื่องหอม วันจะทำแบบอ่อมแห้งๆนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า ส่วนกุ้งนะคะ มันเป็นกุ้งสุกอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่ตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ผักเลยจ้า ปลาก็สุกง่ายนะคะ อ่อมคือมันจะต้องเป็น ผักเปื่อยๆ ปลาเปื่อยๆนะคะ นี่เอาแครอทลงไปก่อน กับผักชีลาวค่ะ เพราะว่าผักชีลาวต้นมันแข็งนิดนึงค่ะ ดูปริมาณน้ำนะคะ ว่ามันจะรอดไหม นี่นะคะ ก็คลุกๆค่ะ ไม่น่ารอดนะคะ ขอ เติมน้ำ ล้างเครื่องแกงไปด้วยค่ะ คิดว่าเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาจากผักอีกนะคะ เติมน้ำไม่เยอะค่ะ น้อยหนึ่งนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวสัก 5 นาทีเรามาเติมผักที่เหลือ 10 นาทีปลาก็สุกแล้วนะคะ 5 นาทีแล้วนะคะ ปลาสุกแล้วจ้า นี่ คนไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เละแน่นอน วันก็จะเติม กุ้งค่ะ กุ้งที่มันต้มสุกแล้วนะคะ ให้มันได้กลิ่นหอมกุ้งเนาะ จัดระเบียบก่อน ตอนนี้จะลดไฟลงแล้วนะคะ วันเปิดไฟไว้ที่เบอร์แรงสุดค่ะ นี่ อีกสัก 5 นาทีนะคะ เติมผัก เครื่องหอม เครื่องหอมที่เหลือจ้า แล้วเดี๋ยวเรามา ดูกันเลยจ้า แกงอ่อมไซแตกฝรั่ง มีไซ มีปลาในไซแค่นี้นะคะวันนี้ 5 นาทีเรามาดูกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สุดท้าย ผักสุดท้ายคือ ไม่ต้องสุกมากค่ะ มันจะได้หวานๆกรอบๆนะคะ มา กินอ่อมด้วยกัน โอ๊ย มันยังไม่ได้โอ๊ย <laughs> เสียงดังโทษโทษ ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ ขาดอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เผ็ดแน่นอนเชื่อได้ อือหือ โอ้ย แซ่บมาก โอ้ย อยากให้ชิมเด้ พี่ๆน้องๆ กินด้วยกันเด้อจ้า เดี๋ยวตักไม่ให้ปลามันเละนะคะ โอ้โห ได้กินแล้ว อ่อมไซแตก ไซฝรั่งเด้อ หมอวริศมากินด้วยกันค่ะ พี่ๆน้องๆที่เป็น คออาหารอีสานด้วยกันนะจ๊ะ ส่วนพี่ๆน้องๆที่ไม่ใช่อีสานก็ตามเมนูนี้แนะนำเลยค่ะ แกงอ่อมนี่เพื่อสุขภาพ 100% เลยนะคะ ไม่มีอะไรที่เป็นไขมันเลยจ้า นี่โปรตีนดีล้วนๆนะคะ โอ้ย <laughs> ภูมิใจในผลงานตัวเองค่ะ แซ่บมากจ้า ด้วยความที่มันมีปูดองนะคะ มันเลยได้กลิ่นปูค่ะ เดี๋ยวเด้อวันหาผักชีลาวค่ะ เพราะว่าเราใส่มาตอนเริ่มต้น โอ้ยนี่ค่ะ แห้งๆค่ะ แล้วก็น้ำข้นๆนะคะ น้ำมันก็จะไปอยู่ในเนื้อปลาหมดแล้วค่ะ นี่จ้า แกงอ่อมไซแตกสูตรสวีเดนจ้า ไซสวีเดนนะคะ มีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะจ้า พี่ๆน้องๆจ้า ทำวันนี้ได้กิน2มื้อค่ะ เหลืออีก1ชุดเลยนะคะ มาจ้า เสร็จแล้วค่ะ อ่อมไซแตก เป็นไงจ้าหมอวริศ อยู่สวีเดนก็มีอ่อมไซแตกกินนะคะ ส่วนใครยังไม่เคยทำทานสูตรนี้ลองจะอร่อยมากๆ เมนูนี้สูตรนี้ ทำได้ที่สวีเดนซื้อทุกอย่างได้ที่สวีเดนนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันจ้า แล้วก็ข้าวนิดเดียวเน้นปลาแล้วกันค่ะ วันนี้นะคะวันก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องที่น้องๆถามมานะคะ น้องๆแบบ FC นะคะ ถามมาหลายคำถามมากๆเลยค่ะ วันจะทยอยตอบให้นะคะ นี่คือในเรื่องของอาหารในทะเลมีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวคราวหน้านะคะ วันจะเล่าให้ฟังว่าในป่าสวีเดน มีอะไรให้เรากินบ้างนะคะ รอชมแล้วก็รอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้วันต้องขอจบไปด้วยเมนูแกงอ่อมสดๆร้อนๆนะคะ กินด้วยกันจ้า แล้วก็คราวหน้ามาฟังเรื่องใหม่ด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกัน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ